เอา
หนึ่งสองสาม
ป้า
โอ้นั่งเอ่ยขัง
ป้าทุกคนเลยพอเฮ็ดอีสังอยู่นะหันเด้ลูกตุนทวนเลยป้าเฮ็ดอีหยังล่ะนี่หันฮะ
โอ้ยเหตุการณ์ว่าเพื่อง
เฮ็ด ป้าทุกคนเอ้ยลูกทุนๆเลยบ่สู้เฮ็ดไก่อบเพื่องบาดนี้ป้ามาถึงยามมาลีข่อยก็ได้
โอ้ยจะเป็นหัวจัก
กินน้ำแน่เนาะ
โอ้จะเป็นหัวจักขวบมันนี่รอมือยังก็มาหัวจักมือที่ไหนนี่
เอ้
โอ้
ยทุกคนเอ้ยเบิ่งผู้ลูกทุนๆเลย เราเฮ็ดไก่อบเพื่องกับเมียเรา
โอ้ยอะไรนั่น
กินน้ำแน่เนาะ
โอ้ให้เก็บบ้านนางใส่นางแพร
บ่นะบ่สิให้กินน้ำ
เอาเนาะทุกคนเอ้ยมาเบิ่งไก่อบเฟืองกวยไก่อบเฟืองน้ำเบาสุกทุกคน
อันนี้จะ มาเด้อทุกคนเด้อ
โอ้ ยข่อยมาแต่นะข่อยข่อยมาเห็นเพิ่นเฮ็ดข่อยก็เลยมาแวะกินน้ำทุกคนเอ้ยเบิ่งผู้
เว้ยไอ้บุญปากละหมีนาย
เออผู้เราเห็นกันสามคนเมียเรา
มึงบ่ได้ไปส่วนก็ยังมา
มาเบิ่งน้ำกันว่าสิเป็นจังไดทุกคนเอ้ยเอ้า
หนึ่งสองสาม
ป้า
โอ้นางเอ้ยขักอะไร
คักบ่ลืมไอ้
โอ้ยใหม่โอ้ยใหม่เดี๋ยวจะไปได้อันนี้
ไม่ได้หนึ่ง
บ่
เฮ้ยนั่นมันจากสุก
ดีพอดีงามเลย
อู้ยนางเอ้ย
อืมคักเนาะเจะเฮ็ดเนาะ
โอ้หอมอะไร
อืมอืมอืมโอ้ย
ไอ้นางเอ้ย
โอ้ยเพิ่นเอ้ย
โอ้ไม่ได้กินนางเอ้ยจำนี่
อืมอืมอืม
โอ้ก็ไม่ได้ไหมดอกอันนี้
โอ้ตาแสบเว้ยข่อยเอาข่อยเอาอกหนึ่งก็พอเด้อข่อยเด้อ
โอ้ย
บ่เอาหลายดอก
พี่บาพี่หมูกินกับลูกกับเมียหมูก็ชิมเอา
เอา
โอ้ซีมเบิ่งนะทุกคนเด้อ
ก็ให้เขากินน้ำแต่ว่า อกหนึ่งก็พอดอกข่อยเบิ่งผู้ทุกคน
อืม เอาทำมันใช่น้องแพร
ได้เอาเปลืองบ่สุก
มาเด้อเด้อเอฟซีเด้อ
กินนำกันเด้อ
มาตีไก่อบเพื่อนบาซุกเด้อ
FC เอ้ย น้ำเจ้าน้ำจิ้มเพิ่นก็ซื้อมาครบบ่หั่น
อืมเอามาน้องแพร
อืม
โอ้ย
อืมทุกคนเอ้ยแซ่บเนาะ
อืม
อืมเมื่อก็เด้อมานี่เด้อ
โอ้ยอีไหน โอ้ยมาหลอกหลักไว้พ่อหมูโอ้ยบ่ได้โหลดโอ้ย
เมื่อก่อนกูสิเอา โอ้ยตาแสบอีหลีเว้ย
เอามาไม่หนักเสียมาจะบอกแอร์แล้วหนักจะที่เขา
เอาเฮาให้ข่อยเอาเมื่อ เอาซะ
กินกันตาย
กินนำกันซะเนาะฮะเนาะ
เออ.